สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะผมก็ขอยินดี นำท่านผู้ชมเข้ามาสู่ช่องของกันงายนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับวันนี้จะมาชี้แจง ในเรื่องเหรียญที่เป็นเหรียญ <coughs> เหรียญ1บาท เรือสุพรรณหงส์นะครับผมที่จะมาชี้แจงข้อมูลแล้วก็ชี้แจงราคากันในคลิปนี้จบในคลิปเดียวนะครับผมก็วันนี้ก็เชิญมาในช่องนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เวลาท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วนะครับผมเวลาผมอัปโหลดคลิปลงแต่ละคลิปนะครับผม ท่านจะเห็นคลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับผมใน การที่ผมจะอัปโหลดลงนะครับท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปผมก่อนใครนะครับผมขอ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามทุกคนนะครับผมขอบคุณจริงๆที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ <coughs> ทุกไลค์ทุกแชร์ของท่านนั้นมีความหมายนะครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับผมโอเคนะผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ <coughs> มาสู่หน้าถัดไปของการเรียนรู้เกี่ยวกับเหรียญ กันอีกแล้วนะครับผมก็ <coughs> ก่อนที่จะไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะทุกไลค์ทุกแชร์ของท่านนะครับมีความหมายกับผมมากๆเลยนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลเชิงลึก เกี่ยวกับเหรียญนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาของเหรียญก่อนเลยว่าเป็นยังไงนะผม <coughs> ข้อมูลเบื้องต้นนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับผม ข้อมูล <coughs> ด้านหลังนะผมก็จะเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์นะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับผม ด้านหน้านะเป็นรูปผ้า <coughs> รูป <coughs> พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวพระภูมิพลอดุลยเดชนะครับ <coughs> ระดับพระ อังสานะ <coughs> พินพระพักนะเบื้องซ้ายนะผมริมขอบซ้ายนะมีข้อความว่านะเหรียญ ประเทศไทยนะริมขอบขวา มีอักษรว่า <coughs> รัชกาลที่9นั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะ ส่วนด้านหลังนะเป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ <coughs> หันหัวเรือไปทางซ้าย เบื้องหลังนะครับ เป็นรูปพระปรางนะครับผม <coughs> วัดอรุณ ราชวรารามนะผม เบื้องบนขวามีปีพุทธศักราชนะผมปีที่ผลิตนะปีพุทธศักราช2520นะครับถัดลงมานะครับมีเลขไทยนะครับและข้อความบอกราคา1บาทนั่นเองนะผมแล้วก็ ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับผม <coughs> โอเค เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน1บาทนะครับเนื้อโลหะสีขาว คิวโบนิกเกิลนะครับผมขนาด 25 มิลลิเมตรนะครับผมน้ำหนักของเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 7 กรัมนะครับผมจำนวนการผลิตเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 506,460,000 เหรียญนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมวันที่ประกาศใช้เหรียญนี้เป็นครั้งแรกนะวันที่ 21 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2519 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมวันที่ประกาศใช้เป็นครั้งแรกนะครับผมโอเค ข้อมูลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมหากท่านชอบใจนะครับผม คลิปนี้แล้วก็ได้รับข้อมูลจากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะหากกล่าวผิดพลาดไปประการใดขออภัยท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะว่าผิดตรงไหนนะผม <coughs> ผมกล่าวผิดตรงไหนก็ขอให้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับผม